มีคอมเมนต์หนึ่งที่ได้เข้ามาสอบถามว่าพี่พอจะมีเคล็ดลับความขาวไหม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเคล็ดลับความขาวของพี่นั้นมีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อ ข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงแสงแดด คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่มักที่จะเดินหลีกเลี่ยงแสงแดด เช่นสมมติเราเดินระหว่างตึกใช่ไหม พี่ก็จะเดินใต้ตึกเชื่อมกันอย่างเงี้ย พี่ก็จะเดิน อยู่ใต้ตึกตลอด คือจะไม่เดินไปให้สัมผัสแดดโดยตรงนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือทาครีมกันแดด ซึ่งการทาครีมกันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่เรา ทาเป็นประจำก่อนออกจากบ้านอยู่แล้วทุกเช้านะครับ ข้อที่ 3 ก็คือใส่ถุงมือ ซึ่งการใส่ถุงมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขี่มอไซค์ใช้เครื่องมือช่างอะไรก็ตามเนี่ย เราสมมุติเราลองนึกภาพตามนะเราปั่นจักรยานหรือเราขี่มอไซค์ใช่ไหมเราก็ควรจะใส่ถุงมือด้วยถึงแม้ว่ามันจะไปแค่ใกล้ๆบ้านหรือว่าจะแบบ ลองนึกภาพตามนะสมมติว่าเราแบบขี่ตากแดดอย่างเงี้ยหรือว่าเราเกิดล้มหรือมือต้องไปสัมผัสหรือไถลกับพื้นถนนนะถุงมือก็จะเซฟได้นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือวิตามินซี ซึ่งโดยปกติพื้นฐานของพี่อ่ะพี่เป็นคนที่ชอบกินอาหารที่มีวิตามินซีค่อนข้างสูงเช่นผักผลไม้เนี่ยพี่จะเน้นกินมากๆเลยนะ ส่วนข้อที่ 5 ก็คือการแต่งกาย ซึ่งพี่เนี่ยปกติแล้วถ้าพี่เลือกได้นะพี่จะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวใส่เสื้อแขนยาว หรือถ้าพี่ไปออกกำลังกายหรือว่าแบบ วิ่งหรือว่าแบบขี่มอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานเงี้ย พี่ก็ใส่ปลอกแขนด้วย นะครับซึ่งการแต่งตัวที่มิดชิดเนี่ยจะช่วยทำให้ save รังสีที่มันความร้อนหรือรังสี UV อ่ะที่มันเข้ามาที่ผิวเราโดยตรงอ่ะก็จะช่วย save ได้นะครับ และนี่ทั้งหมดก็คือ 5 ข้อ ที่ เป็นเคล็ดลับสำหรับความขาวของพี่เนาะก็ขอบคุณน้องคนนั้นมากๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย